สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ thaninthrachannel นะคะ ตัวนี้ลูกค้าอยากให้ทำสีเนาะพวกยาแนวพวกอะไรยังดีอยู่เลย เพียงแต่ว่าสีมันจะซีดนะคะ แต่ทีเนี้ย เห็นไหมเอ่ยว่ามันจะมีรอยยับของหนังเยอะนะคะ จะคล้ายๆบาลองเนาะ อันนี้ด้านหลังก็ค่อนข้างจะซีดเยอะหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวไปผสมสี แล้วก็ทำสีให้ลูกค้าเนาะใบเล็ก อันนี้น่ารักดีนะคะ สี ทรงนี้เนาะ ตัวเนี้ยสีที่ผสมเนี่ยลูกค้าบอกว่า อยากให้ได้เป็นสีนี้นะคะ เป็นสีเก่าเนาะก็คือจะเป็นสีน้ำเงินนิดนึง แต่ไม่แน่ใจว่าตัวรอยเนี่ยมันจะเก็บหมดไหมนะคะ มันออกน้ำเงินอมแบบ เจือม่วงนิดหน่อยเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันเก่งฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆนะคะ ในการดูแลรักษากระเป๋านะคะ แล้วก็ตอนนี้เก่งเปิดสอนแล้วนะคะสำหรับใครที่มองหาอาชีพเสริมนะคะ หรือจะ เรียนเพื่อเก็บความรู้ไว้นะคะ เก่งก็คือ เปิดสอนแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เก่งเปิดสอนอยู่ที่หัวหินนะคะ โอกาสหน้าอาจจะมีสอนที่กรุงเทพนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้แล้วกันเนาะถ้าสมมติว่าถ้ามีสอนที่กรุงเทพเมื่อไหร่เก่งก็คือจะมาแจ้งนะคะ ก็หนังตัวเนี้ยมันค่อนข้างมันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเก่งจะ ใช้เป็นกระดาษทรายนะคะ เบอร์ละเอียดนะคะ ค่อยๆลูบก่อนเนาะเพื่อที่ว่าจะเก็บ รายละเอียดของหนังนะคะ แล้วก็ จะได้ทำสีให้ติดมากขึ้นเนาะเพราะว่าตัวหนังเนี่ยมันมีรอยร้าวรอยแตกเยอะด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเก่งลงด้วยกระดาษทรายก่อนแล้วค่อยไปลงคลีนซิ่งอีกทีหนึ่งนะคะ เราจะลงคลีนซิ่งเก็บรายละเอียดพวกฝุ่นนะคะ ที่ว่าเราขัดออกจากกระดาษทราย เก่งยังไม่รู้ว่าตัวนี้จะพ่นดีหรือว่าบัฟดีนะคะ เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งก่อนเนาะ จริงๆอ่ะช่วงยับช่วงย่นอ่ะมันเยอะถึงเราจะพ่นก็ เราต้องมาบัฟอีกทีหนึ่งอยู่ดีนะคะ ตรงสายไม่ต้องขัดนะคะ ถ้าเป็นงานลักษณะนี้เราขัดแต่ตรงตัวกระเป๋าได้เนาะ โอเค เมื่อเก็บรายละเอียดด้วยกระดาษทรายแล้วนะคะ เราก็ใช้ cleansing ลูบเอาพวกฝุ่นพวกเศษสกปรกออกนะคะ ก่อนการทำสีเนาะ เก่งคิดว่าเก่งน่าจะบัฟแหละตัวเนี้ย เดี๋ยวเราบัฟให้เนี้ยบให้ละเอียดหน่อยแค่นั้นเอง เพราะว่าพ่นสีเนี่ยตามซอกมันจะเยอะเก่งกลัวสีมันจะกองนะคะ จริงๆงานพ่นกับงานบัฟเนี่ยต่างกันไหมก็คือก็ต่างกันถ้าสมมุติว่าใครบัฟไม่สวย อันนี้ไม่ได้บอกว่าตัวเองบัฟสวยมากนะคะ แต่ว่า เก่งคิดว่างานเก่งอ่ะค่อนข้างละเอียดแล้วนะคะสำหรับการบัฟนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราบัฟเนี่ยเราจะมีโอกาสมอง ตัว กระเป๋าได้ง่ายแล้วก็คือแก้ไขได้ง่าย เพราะเวลาการพ่นเนี่ยมือเราอ่ะ ต้องถือปืนมือนึงแล้วก็ต้อง ถือกระเป๋ามือนึงเนาะก็คือมันก็เลยจะคุมงานยากเก่งคิดว่ามันจะคุมงานยากกว่าการบัฟเนาะ อย่างตามซอกๆเงี้ยบางทีเราพ่นไปแล้วเนี่ยสีมันกองมันก็จะเกลี่ยไม่ได้ เราต้องมาเก็บงานทีหลังอยู่ดีเนาะ โอเค อันนี้เดี๋ยวตัวหนังสือนี้ก็ต้องละเอียดนิดนึง สีที่ใช้เก่งก็จะใช้เป็นน้ำเงินดำแดงเนาะ ดำเราใส่นิดเดียวพอ อันนี้เก่งใส่น้ำไปแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเงิน เหตุผลที่ว่าต้องใส่แดงด้วยเพราะสีมันจะออกเหลือบม่วงๆนิดนึงเนาะ เราก็ต้อง drop แดงลงไป อันนี้เหมือนยังอ่อนไปนิดนึง นะคะ เดี๋ยวขอลองสีก่อนดีกว่า อันนี้น้ำมันเยอะไปนิดนึงนะคะ แต่เก่งว่าสีได้แล้ว เดี๋ยวจะใส่เนื้อสีอีกนิดนึง สีได้แล้วนะคะ อันนี้เนาะ เพราะว่าตัวพื้นหลังอะกระดาษมันเป็นสีขาวเนาะ แต่กระเป๋ามันสีเข้ม ถ้าเราลงหลายๆรอบอะสีมันก็จะเข้มเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวใส่เนื้อสีไปอีกนิดนึง เพราะว่า ค่อนข้างใช้เยอะนะคะ กระเป๋าใบ เยอะเหมือนกันใบใหญ่เหมือนกันเนาะ พื้นที่เยอะ อันนี้เก่งได้สีที่ต้องการแล้วนะคะ เก่งลองตรงนี้นิดนึงเนาะ ก็เดี๋ยวแท็บไปเรื่อยๆเลย ตรงนี้เก่งปิดอะไหล่ไปแล้วนะคะ ก็สามารถแท็บทับไปได้เลยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลอกอะไหล่ทีนึงทีหลังนะคะ เก่งขอเป่าก่อนนะคะ ตัวเนี้ยถ้าเรามองแล้วว่ามันด้านไปนะคะ เราก็อาจจะไปพ่น ตัวก๊อซอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะหนังตรงเนี้ยมันค่อนข้างเงานะคะ ก็จะพ่นเฉพาะก๊อซเพียวๆเลยนะคะ หรือจะผสมสีลงไปนิดนึงก็ได้นะคะ ชั้นสุดท้ายเนาะ เดี๋ยวเก่งขอลองตรงนี้ทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปลงชั้นสุดท้ายกัน ตัวนี้เก่งทำสีเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเก็บรายละเอียดนิดนึง มันยังมีรายละเอียดจุดเล็กๆน้อยๆที่ต้องเก็บนะคะ แล้วก็ อันนี้ที่เปื้อนๆ ก็เราใช้คัตเติ้ลบัดชุบน้ำเช็ดออกได้เลยเนาะ ก็ที่ส่วนลึกๆก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ ค่อยๆเขี่ยออกเนาะ ตรงกระดุมตรงนี้เราต้องเก็บสีอีกนิดนึงเนาะ เพราะว่าเก่ง มองในกล้องมันจะไม่เห็นชัดเนาะ มันจะเป็นรอบๆกระดุมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเช็ดอะไหล่อีกรอบนึงนะคะ การเช็ดสีอะไหล่ เช็ดสีที่เปื้อนออกจากอะไหล่ก็เป็นคัตเติ้ลบัดชุบน้ำเปล่าธรรมดานะคะ เดี๋ยวรอตรงนี้แห้งสนิทแล้วก็มาลบอีกทีนึง อันเนี้ยก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลง mink oil กันนะคะ เพื่อเพิ่มความเงา เพราะตัวเนี้ยมันจะค่อนข้างเงามาก ตอนแรกเก่งคิดว่าเก่งจะพ่น กลอสทับอีกรอบนึง แต่กลัวว่ามันจะฉ่ำมากเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าพ่นกลอสแล้วเนี่ยเราจะต้องมาลง mink oil อะค่ะ ก็เป็นลง mink oil ไปเลย เดี๋ยวนี้เก่งจะใช้เป็นถุงมือแล้วเนาะ มันจะคุม ปริมาณครีมง่ายนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ยพอลง mink oil มันก็จะเงาแล้ว แต่เดี๋ยวเวลาลูกค้าใช้ไปอ่ะมันก็จะ drop นิดนึงเนาะ แต่เดี๋ยวจะบอกให้ลูกค้าลง mink oil เพิ่มเรื่อยๆ กระเป๋าเนี่ยเวลาทำสีไปแล้วเนี่ยเก่งจะไม่แนะนำให้ลูกค้าไปใช้น้ำยาทำความสะอาดอะไรมากมายนะคะ ก็คือให้ใช้เป็น mink oil ดีกว่าเนาะ เพราะว่า น้ำยาแต่ละตัวเนี่ยมันมีส่วนผสมไม่เหมือนกันนะคะ บางคนไปโดนน้ำยาปุ๊บก็สีลอกเลยก็มีนะคะ เพราะว่าบางครั้งน้ำยาเขาไม่ได้เขียนส่วนผสมมาหมดนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเราก็ไม่รู้ว่าสีที่เราทำไปอ่ะมันไม่ถูกกับน้ำยาตัวไหนบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือลง mink oil หรือไม่ก็คือส่งมาปรึกษาก่อนได้นะคะ ก่อนที่จะทำอะไรกับกระเป๋าที่ทำสีไปเนาะ mink oil ก็ถ้าลงเยอะนะคะ หลังการทำสีมันก็จะเหนียวนะคะ จะเห็นว่าเก่งจะขยี้ก่อนนะคะ ให้มันติดแค่ปลายผ้านิดนึง เพราะมันเป็นไขปลาวาฬ texture มันค่อนข้างข้นอยู่แล้วเนาะ อันนี้เก่งให้เทียบสีดูนะคะ อันนี้สีเก่านะคะ แล้วก็อันนี้สีใหม่เนาะ จริงๆอะสีไม่ต่างกันมากเพียงแต่ตัวสีเก่าเนี่ยมันจะมีการแตกลายงามากกว่าแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็สีมันก็จะเลยมองว่าอ่อนกว่านิดนึงนะคะ เดี๋ยวกิ่งขัดด้านในไปให้ลูกค้าด้วย โอเค นี่นะคะนี้ปิดจ็อบแล้ว ตัวสายเก่งก็ทำสีไปหมดแล้วนะคะโอเคค่ะก็ยังไงสำหรับ miu miu ใบนี้นะคะเกี่ยวกับการแก้ไขสีเฟดนะคะเก่งขอจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย